มานะครับเนาะ นี่ เหรียญหลวงปู่สิม วัดถ้ำผาปล่องนะครับเนาะ เชียงดาว ปี 17 ครับ เหรียญสภาพพอใช้ได้อยู่ครับ มาในกรอบเงิน ผมซื้อในราคากรอบเงินครับ แต่ว่าก็พระแท้อยู่นะครับเนาะ เบิ่งให้ส่องให้เบิ่ง สิประมาณนี้ครับ ก็คมพอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กล้องมันวูบวาบนะ โอ้ย นี่ครับ โค้ดก็ชัดอยู่ครับ หลวงปู่สิม ครับ